สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับ KruPlar ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่องสระอำนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้จักสระอำกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักสระอำแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ เข้าใจหลักการอ่านคำที่ประสมพยัญชนะกับสระอำได้ถูกต้อง ด้านทักษะ อ่านออกเสียงคำที่ประสมพยัญชนะกับสระอำได้ และเขียนรูปคำที่ประสมพยัญชนะกับสระอำได้ถูกต้อง ด้านเจตคติ เด็กๆจะมีความใฝ่เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบค่ะ เพลงสระอำ เด็กๆคนไหนร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะคะ
มาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำ กำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำ มาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำ กำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำ
ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เรื่องสระอำเรามารู้จักหน้าตาของสระอำกันก่อนนะคะ นี่สระอำหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ได้รู้จักหน้าตาของสระอำไปแล้ว คราวนี้เรามาดูลักษณะของสระอำกันบ้างนะคะ ลักษณะของสระอำ สระอำอ่านออกเสียงว่าอำ สระอำเป็นสระเกินเสียงสั้น เด็กๆลองออกเสียงดูค่ะ อำ เสียงสั้นใช่ไหมคะ สระอำ ลักษณะของสระอำ วงกลมวางอยู่ด้านบนพยัญชนะต้น สระอา วางอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ เวลาเด็กๆอ่านออกเสียงประสมคำสระอำ เด็กๆจะต้องอ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อนเสียงสระอำ แล้วตามด้วยเสียงสระอำนะคะ ได้รู้จักสระอำไปแล้ว คราวนี้เรามาฝึกสะกดคำสระอำกันบ้างนะคะเด็กๆ อย่าลืมออกเสียงพยัญชนะและสระตามคุณครูด้วยนะคะ ฝึกสะกดคำสระอำ เด็กๆ คะ พยัญชนะตัวสีน้ำเงินจะแทนอักษรกลางนะคะ มาดูพยัญชนะตัวแรกค่ะ พยัญชนะตัวนี้คือกอไก่ ออกเสียงว่ากอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า กออำ กำ กออำ กำ พยัญชนะตัวนี้คือ จอจาน ออกเสียงว่า จอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า จออำ จำ จออำ จำ พยัญชนะตัวนี้นะคะ คือบอใบไม้ ออกเสียงว่า บอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า บออำ บำ บออำ บำ พยัญชนะสีม่วงจะแทนอักษรสูงนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือ ขอไข่ ออกเสียงว่า ขอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า ขออำ ขำ ขออำ ขำ พยัญชนะตัวนี้นะคะคือ ถอถุง ออกเสียงว่า ถอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า ถออำ ถำ ถออำ ถำ พยัญชนะตัวนี้คือ สอเสือ ออกเสียงว่า สอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า สออำ สำ สออำ สำ พยัญชนะสีเขียวจะแทนอักษรต่ำนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือ คอควาย ออกเสียงว่า คอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า คออำ คำ คออำ คำ พยัญชนะตัวนี้คือ พอพาน ออกเสียงว่า พอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า พออำ พำ พออำ พำ พยัญชนะตัวนี้นะคะ คือ รอเรือ ออกเสียงว่า รอ ผสมกับสระอำ อ่านออกเสียงว่า รออำ รำ รออำ รำ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านคำสระอำกันต่อนะคะ ออกเสียงพยัญชนะและสระตามคุณครูด้วยนะ ฝึกอ่านคำสระอำ เด็กๆ คะ พยัญชนะตัวสีน้ำเงินจะแทนอักษรกลาง พยัญชนะสีเขียวจะแทนอักษรต่ำ ส่วนพยัญชนะสีม่วงจะแทนอักษรสูงนะคะ รอบที่1เรามาสะกดเป็นคำกันก่อน แล้วรอบที่2เรามาอ่านเป็นคำนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดให้เด็กๆฟังก่อน แล้วเด็กๆสะกดตามจุดสีแดงในรอบที่2นะคะ กอำกำ ซออำซำ ตออำตำ ผอำผำ บอำบำ นอำนำ ยออำยำ สออำสำ ทออำทำ มาสะกดเป็นคำกันต่อนะคะ จออำจำ ปออีปี อ่านว่า จำปี คำต่อไปค่ะ ทออำทำ นออานา อ่านว่า ทำนา คำต่อไปค่ะ สออำสำ พอเอาเภา อ่านว่า สำเภา คำนี้ค่ะ สอโอมอสมไม้โทส้ม ตออำตำ อ่านว่า ส้มตำ รอบที่สองอ่านเป็นคำตามคุณครูนะคะ กำ ซำ ตำ หำ บำ นำ ยำ สำ ทำ คราวนี้อ่านเป็นคำนะคะ จำปี ทำนา สำเภา ส้มตำ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ ได้เรียนรู้เรื่องสระอำไปแล้ว คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดเติมคำสระอำกันบ้างดีกว่า คำชี้แจงให้นักเรียนเติมคำสระอำให้ถูกต้อง พร้อมที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ เติมคำสระอำ เด็กๆ คะ คุณครูจะมีพยัญชนะผสมกับสระอำ จะได้คำว่าอะไร ให้เด็กๆ ไปเขียนลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ อย่าลืมกดหยุดวิดีโอก่อนลงมือทำนะคะ ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ทบทวนและฝึกอ่านคำสระอำมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะคนเก่ง เด็กๆ คะ เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ ได้เรียนรู้เรื่องสระอำ สระอำ อ่านออกเสียงว่าอำ สระอำเป็นสระเสียงสั้น แล้ววิธีการเขียนสระอำล่ะคะ เริ่มต้นเขียนรูปวงกลมไว้ข้างบน รูปสระอาจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อยากอ่านคำที่ผสมด้วยสระอำได้คล่องแคล่วไหมคะ ถ้าเด็กๆ อยากอ่านคำที่ผสมด้วยสระอำได้คล่องแคล่ว การฝึกอ่านผสมคำเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่าน เด็กๆ จะต้องไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอำมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หมั่นฝึกอ่านเขียน ฝึกประสมคำสระอำมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ช่วยกดถูกใจ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย